อะไรขายเซตติ้งอ่ะ
ผมครับผมครับ Dajames
ต่อยต่อยเดิมพันเปล่า
ต่อยพันแล้ว ต่อยยี่เหรอต่อยยี่เหรอ
พี่อะไรครับ
มันโอตีอ่ะต่อยเด้งครับ
ต่อยต่อยยี่เหรอใช่ปะ
อีเลียวได้ปะ อีเลียวเปล่า
อีเลียวห้าห้า
อีเลียว
ไม่ต่อยไม่ต่อยต่อยเด้งหนึ่งหนึ่ง
ไม่ไม่ผมไม่ผมไม่ต่อย
พี่โลอะไรอ่ะ
ไม่ต่อยก็ไม่
ต่อยเด้งไม่เด้ง
ไม่
ไม่
ต่อยต่อยอะไร
เย้
ใจหรอ
ผมไม่เคยต่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้
ตัวอะไรจ้าตัวอะไรจ้า
แต่รับตัวหลัง เด็กๆเขาบอกว่า real record แม่งอย่างเฟี้ยวรำคาญ auto-tune อย่างเจ้าแม่งอย่างเกี้ยวตลกทำตะแลงไอสัตว์แม่งอย่างเลี้ยวถ้าวงการยังเอาไม่ลงพี่นายแม่งอย่างเลี้ยวรู้มาตั้งแต่เด็กที่สูงแม่งอย่างเสียว
เอาจัดเอาจัดเอาจัด
กาวไอสัตว์แม่งอย่างเปรี้ยวตีเด็กให้วันละพันตำนานแม่งอย่างเหนียวทั้งศิลปินทั้งแฟนคลับยัดแม่แม่งอย่างเสียวพูดก็พูดมีคนก็บอกเพลงกูมันไม่ค่อยโยกเพลงที่เพลงแม่งลาบมากก็เดี๋ยวมาให้ค่อยโลดตักน้ำใส่กระโหลกมาชัดแล้วค่อยค่อยโงกค่อยค่อยเก็บไปทีละล้านเพราะว่ากูไม่ค่อยโลภเกิดมาพร้อมพรสวรรค์แต่คิดว่าไม่ใช่โชคบทสัตว์ไปทีไรทำไมถึงชอบให้โทษเล่นแม่งหมดแล้วไม่ใช่เงาใช่ข้อถึงมึงตายไปก็ไม่ได้สร้างความเศร้าอะไรให้โลกเขาพูดกันไปทั้งเมืองว่าพวกกูแม่งอย่างเรียวต่างกับมึงที่ทำกันเป็นแต่เพลงแยดแม่งอย่างเดียวมีแต่เด็กเคี้ยพวกแม่งอย่างปีแม่งอย่างเกลียวมึงช่วยเอาใจพวกติดมาด้วยไม่ใช่เอาตัวมาอย่างเดียวเขาพูดกันไปทั้งเมืองว่าพวกกูไม่อย่างเดียวต่างกับมึงที่ทำกันเป็นแต่เพลงแยดแม่งอย่างเดียวมีแต่เด็กเคี้ยพวกแม่งอย่างปีแม่งอย่างเกลียวมึงช่วยเอาใจพวกติดมาด้วยไม่ใช่เอาตัวมาอย่างเดียว
เมื่อกี้ลูกแม่งก็มุดไปอยู่ใต้แป้นพี่พวกกูนิ่งให้มึงคิดไว้ไม่ใช่แพมโถไอ้เหี้ยแว่นฝันแล้วว่ายืนอยู่ในแท่นหัวมันแล่นนึกได้ว่าคนที่เก่งกว่ากูมีแต่ไม่ใช่แม่งหัวมึงร้อนกันไปมั้งเป็นยังไงก็เหมือนเดิมไม่ว่าย้อนไปกี่ครั้งเข้ามาพร้อมกันเลยมาไม่ต้องให้กูย้ำจะได้บอกว่ามึงสักเอาแต่เขียนให้มันคล้องไปอย่างนั้นคนอื่นไม่ชื่อแล้วมันเปลี่ยนแต่ไอ้เหี้ยนี่ดังแล้วมันเหยียดทำตัวเองให้คนเกลียดแล้วแฟนเพลงไม่มีหูหรือสมองอย่าได้เดินเข้ามาเฉียดรักแต่สนุกงั้นคงเหยียบกูไม่จมต่อให้วงการแม่งจะเกลียดและของแม่งไม่ได้เกิดมาเพื่อคบกับทุกคนแค่จัดระเบียบให้มันตรงถึงแม้ชุดมันจะแพงแต่มึงแม่งไม่มีรสนิยม
เขาพูดกันไปทั้งเมืองว่าพวกกูแม่งอย่างเดียวต่างกับมึงที่ทำกันเป็นแต่เพลงแยดแม่งอย่างเดียวมีแต่เด็กเคี้ยพวกแม่งอย่างปีแม่งอย่างเกลียวมึงช่วยเอาใจพวกติดมาด้วยไม่ใช่เอาตัวมาอย่างเดียวเขาพูดกันไปทั้งเมืองว่าพวกกูแม่งอย่างเดียวต่างกับมึงที่ทำกันเป็นแต่เพลงแยดแม่งอย่างเดียวมีแต่เด็กเคี้ยพวกแม่งอย่างปีแม่งอย่างเกลียวมึงช่วยเอาใจพวกติดมาด้วยไม่ใช่เอาตัวมาอย่างเดียว
จะไปรู้เฮียได้ตอนที่กูรับมึงยังไม่โตขนาดมึงเอาแต่เอื้อนแต่ว่าพวกกูไม่เอาแต่โฟลแต่กูไม่สนใจใครมาว่าแต่ว่าจะต้องไปแคร์เฮียได้ก็เพราะแท็กนี้กูมากับโฟลวงการแม่งน้ำเน่ากูเห็นและเอื้อมละอาเพลงแรปบนเมนซิมก็มีแต่เย็ดกับยาปากเก่งหน้าเฟซตลบอยู่ในกะลาเปรียบมึงเป็นแค่ขยะนี่คือคำอุปมาไม่ใช่ เอ็ม ซี ฟ้าประทานแต่พ่นรามไปทั่วทิศรับกูคมคายไม่จำเป็นต้องรัวยิกน้ำคาญพวกโลปะแม่งโหนขี้กันมั่วชิบแนะนำถ้าอยากจะเก๊กมึงควรจะเช็คให้ชัวร์นิดจับปรสิตจะคิดมาเทียบกับปักษาพวกขี้แซกกูให้ค่าแค่หมัดหมาบี้มึงให้ตายก็คงไม่ใช่เรื่องหนักหนาแต่มันคงไม่สนุกถ้าไม่มีใครมาขัดขา
เขาพูดกันไปทั้งเมืองว่าพวกกูแม่งอย่างเรียวต่างกับมึงที่ทำกันเป็นแต่เพลงแยดแม่งอย่างเดียวมีแต่เด็กเคี้ยพวกแม่งอย่างปีนแม่งอย่างเกลียวมึงช่วยเอาใจพวกติดมาด้วยไม่ใช่เอาตัวมาอย่างเดียวเขาพูดกันไปทั้งเมืองว่าพวกกูแม่งอย่างเรียวต่างกับมึงที่ทำกันเป็นแต่เพลงแยดแม่งอย่างเดียวมีแต่เด็กเคี้ยพวกแม่งอย่างปีนแม่งอย่างเกลียวมึงช่วยเอาใจพวกติดมาด้วยไม่ใช่เอาตัวมาอย่างเดียว เอาเรื่องไปโพธนาทั้งที่คุณอยู่ในห้องดังกว่าเดิมอีกไอสัตว์จะแค่รูปหลุดในกล้องไม่ต้องแคร์กับไอของไอที่คุณดูดในบ้องขอบใจแต่ไม่ต้องเสือกมึงกลับไปห่วงใยพ่องทำแต่เพลงใครนึกว่ามึงเกิดในซ่องถ้าอยากโยกหัวมึง subscribe ในช่องไม่เป็นไรหรอกที่ลอกสไตล์กูไปล่องพอดังแล้วก็ลืมกันหมดว่าใครมีกูเป็นไอดอลเจอแต่คนเฮี้ยไม่ใช่บุญไม่ใช่กรรมคนอะไรจะทำยังไงก็ไม่พังต่อยกันไปเท่าไหร่ไม่ว่ายังไงก็ไม่จำมึงช่วยเอาน้ำมาดับให้ไวเพราะไฟกำลังจะไหม้คำเขาบอกพีในดีจะทำยังไงก็ไม่ดังไม่ว่าจะออกอีกสักกี่แทงอีกสักกี่เพลงก็ไม่ปังไม่ใช่ลูกทุ่งไม่ได้เอื้อนไม่ได้รำกูไม่เคยเอาใจเสี่ยวถ้ามึงไม่ฟังก็ไม่ฟัง เขาพูดกันไป
เอาเลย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 ย้ำเลยย้ำเลยเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเอาตัวนั้นมาตัวนั้น
พวกแม่งอย่างปีนไม่อย่างเกลียวมึงช่วยเอาใจพวกติดมาด้วยไม่ใช่เอาตัวมาอย่างเดียวเขาพูดกันไปทั้งเมืองว่าพวกกูไม่อย่างเรียวต่างกับมึงที่ทำกันเป็นแต่เพลงเย็ดไม่อย่างเดียว
ตาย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 
ไม่อย่างปีนไม่อย่างเกลียวมึงช่วยเอาใจพวกติดมาด้วยไม่ใช่เอาตัวมาอย่างเดียว ไปทั้งเมืองพวกกูไม่อย่างเรียวต่างกับมึงที่ทำกันเป็นแต่เพลงเย็ดแม่งอย่างเดียวมีแต่เด็กเย็ดพวกแม่งอย่างปีนไม่อย่างเกลียวมึงช่วยเอาใจพวกติดมาด้วยไม่ใช่เอาตัวมาอย่างเดียวเขาพูดกันไปทั้งเมืองว่าพวกกูไม่อย่างเรียวต่างกับมึงที่ทำกันเป็นแต่เพลงเย็ดแม่งอย่างเดียวมีแต่เด็กเย็ดพวกแม่งอย่างปีนไม่อย่างเกลียวมึงช่วยเอาใจพวกติดมาด้วยไม่ใช่เอาตัวมาอย่างเดียว